ฝรั่งเขานั่งกับพื้นนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยเอา
เก้าอี้
วันแรกพระอาจารย์ก็นั่งเก้าอี้วันสองเก้าอี้วันสามเก้าอี้พอวันสี่วันห้าพระอาจารย์ไม่เอาลองนั่งกับพื้น ลองนั่งกับพื้นดู
<laughs>
ลองนั่งกับพื้นดูแต่เขาก็จะเข่าจะสูงจะอะไรเงี้ยก็ได้บอกเอาแค่วันละนาที
เออ อืมอืม
เออแต่แต่ลืมบอกไป ข้ามไปหน่อยคือวันแรกที่ผมไปเจอเขาเลยเนี่ยที่เขาจะถามปัญหานะ
อ่ะ
ผมบอกอย่าพึ่ง
อ่ะ
แล้วผมนั่งเลย
อืม
บอกเดี๋ยวรอพระอาจารย์นั่งก่อนนะอ่า
อืมอืม
แล้วเราจะนั่งกับพระอาจารย์หรือว่าจะดูกับพระอาจารย์หรือว่าจะคุยกันก็ได้เดี๋ยวพอพระอาจารย์นั่งเสร็จ แล้วค่อยถามปัญหาเดี๋ยวพระอาจารย์จะจะตอบปัญหา ผมก็นั่งไปเลย เกือบห้าชั่วโมง แล้วผมผมนั่งผมไม่ได้นั่งซ้อนขาด้วยผมนั่งเพชรด้วย
<laughs> โอ้
ผมนั่งเพชรด้วย ผมนั่งเพชรเนี่ยแบบขัดซ้อนเลยอ่ะเนี่ยผมผมนั่งเพชรอย่างเงี้ยเลย
โอ้
เนี่ยผมนั่งเพชรอย่างเงี้ย เกือบเกือบห้าชั่วโมงอ่ะ จนแบบโยมที่ที่ไปกับกับผมด้วยพระอาจารย์ จะได้เวลาแล้วเงี้ยเออเดี๋ยวเขาต้อง ต้องไปทำธุระอะไรกันไงก็หรือว่าฝรั่งนะผมก็คลายๆผมก็กำลังจะคลายขาออกอ่ะแล้วมีมีอยู่คนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เขาเขาบอกเป็นภาษาเขาคือถ้าแปลว่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เขาขอมามาจับขาหน่อย เขาขอมาจับขาแล้วก็ยกขาผมออกแล้วเขามาบีบเบิบอะไรแล้วเขาก็ถามว่าถ้าแปลว่า ว่ามีกระดูกไหม
อ๋อ
ว่าขาผมเนี่ยว่ามีกระดูกไหมอะไร
อ่า
ก็มีบอกจับเลยมี
เออ
ก็มีเหมือนยูแหละมีเลย
เขาคงสงสัยอ่ะ
ใช่มีมีมีแล้วเขาก็ถาม ไม่ ไม่เจ็บหรอไม่ไม่
อืมไม่ปวดเหรอ
ไม่ปวดเหรอ
เออ
บอกเจ็บ
อืม
ปวด
เออ
แล้วเขาก็ถามว่า แล้วแล้วทนทำไมจะทรมานทำไม
อืม
บอกมัน มันไม่ได้ทรมานเลย
เออ
มันก็เห็นเจ็บเดี๋ยวเจ็บก็หายปวดเนี่ยเดี๋ยวปวดก็หาย แล้วก็มันมาอยู่อย่างนี้แล้วบอกทำทำได้ยังไง
อ๋อ อืม
แล้วผมบอกคืออยู่ก็ทำได้
อืม
ก็ทำได้ทำได้ผมก็เริ่มเนี่ย เริ่มให้เขานั่งแค่วันละหนึ่งนาที
วันละเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งนาที
วันละหนึ่งนาทีเอง
ครั้งละหนึ่งนาที วันเนี้ยนาทีหนึ่งอ้าว พอนาทีหนึ่งผมก็จะมีระฆังเล็กๆผมก็เก่งพอลืมตา
<laughs> วันหนึ่งนาที
อ้าวเอาลืมตาอ่าลืมตาแล้วก็เอานั่งอีกอีกหนึ่งนาทีอ่าเก่งอ่ะเขาหูแค่นี้เองเหรอแค่นี้เองเหรออย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
พอวันที่สองผมเพิ่มเป็นสองนาที
ครับ
วันที่สามผมเพิ่มเป็นสามนาทีวันที่สี่ผมอยู่ครบสองเดือนทุกคนนั่งได้หนึ่งชั่วโมงหมดเลย
อืม
ด้วยการเพิ่มไปวันละนิดละนิดละนิดจากนั่งเนี่ยเข่าสูงเดี๋ยวนี้
อืม
นั่งกับพื้น แบบเหมือนกับโอ้โหบางทีนั่งดีกว่าคนไทยอีก
ครับผม
และแม้แต่ทุกวันนี้เขายังแบบว่าสนทนาผ่าน วิดีโอคอลกับผมประจำ เนี่ยถามว่าตอนนี้นั่งแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อืม
เออจะต้องยังไงต่อจะต้องยังไงต่อยังไงต่อยังยังไงต่อนี่คือความใส่ใจของเขาจริงๆความศรัทธาศรัทธาที่มันศรัทธาในการประพฤติการปฏิบัติจริงๆแต่โดยมากคนที่จะมาปะ
ครับ
ปฏิบัติเนี่ยคนไทยอ่ะผมพูดง่ายๆคนไทยเราเราเนี่ย
อื
เพื่ออยากจะได้นั่น
ม
อยากจะได้นี่
อ่า
อยากจะให้มีลาภมากมากขึ้น
อ๋อนั่งเพื่อหวัง
อยาก อยากจะให้ธุรกิจดีดีขึ้น
อืม
อยากจะให้ลูกเนี่ยดี มานั่งภาวนาเพื่อจะแผ่เมตตาเอาให้ลูกนี่มันผิดนะ อืมมันไปคาดหวังซะก่อนแล้วไอ้พวกที่ได้มาถ้าพูดง่ายๆมันเป็นแค่ option เอง ทำอันดับแรกมาเพื่อตัวเราเองก่อน
ครับ
ทำให้เห็นซะก่อน ว่ามันมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าไปไปคาดหวังนะมันมีโลภะ จิตมันจะจะไม่เป็นกลางและสิ่งที่คุณได้มา มันก็จะไม่ใช่ของแท้
อ่า
ถ้าจิตคุณคุณวางได้เนี่ยเออคุณกำหนดไปตามความความเป็นจริงทำไปตามตามความเป็นจริงเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเอง
ครับ
มันดีของมันเอง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปบังคับมันเราบังคับไม่ได้
อืม มันจะดีโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ใช่ถ้าไม่งั้นมันก็เหมือนกับทุกศาสนา คือการร้องเขาทำเพื่อแลกเปลี่ยน แต่พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าเราท่านให้เข้าถึงความความเป็นจริง
ครับ อื
อืมเข้าถึงความถึงความเป็นจริงอืม
ม ครับ
มรรคผลนิพพานอืม จะมาบอกว่าเนี่ย สิบวันแล้วได้มรรคผลนิพพาน ปีนึงได้มรรคผลนิพพานสองปีได้มรรคผลนิพพานมันไม่ใช่
ครับ
มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยพร้อมอินทรีย์ที่มันสมบูรณ์จริงๆคือการเจริญสติไปจนอินทรีย์เนี่ยของเรามันสมบูรณ์จริงๆ
ครับ ครับ ครับ
จนมันสามารถ พัฒนาเป็นพละกำลังได้
ครับ
มันก็ส่งผลที่จะให้เราเนี่ยข้าม ข้ามโกฏของปุถุชนเนี่ยไปสู่อริยบุคคลได้
อืม ครับ
แล้วบางคนจะคิดว่าเฮ้ยมัน มันมันไกลตัวมันเกินตัวอย่างเงี้ยไม่มีแล้วยุคนี้พระอริยบุคคลเนี่ยไม่มีแล้วเพราะเขาไม่เคยทำ
ครับ
เขาไม่เคยดำเนินตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เขาเลยปฏิเสธว่า อริยบุคคลไม่มี รู้ได้เลยอริยบุคคลในเกลื่อน เยอะแยะ
อืม ครับ
เยอะแยะที่เราไม่รู้เพราะเรายังไม่เข้าถึง
อืม
ถ้าเราเข้าถึงเราก็จะรู้
ครับ
อืม ก็เปรียบเสมือนว่าเราเรียนปหนึ่งเนี่ยเราก็อยู่ในห้องเดียวเราก็จะรู้ประมาณของเรา
อื
จะให้เราไปรู้
ม
ของปสองปสามปสี่ก็เป็นไปไม่ได้ ต่อเมื่อเราไปอยู่ปสองเราก็รู้ของของปสอง
ครับ จริงๆปัจจุบันนี้พระที่ท่านปฏิบัติก็เยอะใช่ไหมครับอาจารย์
เยอะ
แล้วก็เข้าถึงก็เยอะนะแต่ว่าท่านไม่เปิดตัวใช่ไหมอาจารย์
เยอะ จะไปพูดทำไมอ่ะใช่ไหมทุกอย่าง
เออ
พระเจ้าท่านคือคือท่านก็สั่งไว้แล้วก็ตัดไปแล้ว
อืม
เราไม่ต้องไปโอ้อวดหรอกทุกสิ่งทุกอย่าง
สังเกตยังไงว่าท่าน ปฏิบัติที่แท้จริงครับอาจารย์วัดไหนหรือว่า
เราต้องทำด้วย
อืม
ถ้าเราปะปฏิบัติเราก็จะรู้ อืม
โอ้
เราก็จะฟัง จะให้ท่านมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยท่านอยู่ระดับนี้เป็นไปไม่ได้
ครับ ท่านคงไม่พูดหรอกครับ
ไม่พูดอืม
ไม่พูด
แต่มันดูข้อวัดการปปฏิบัติการดำเนินชีวิต
ครับ
เรียกว่าคนเราเนี่ยมันเห็นกันเนี่ย เห็นกันครั้งแรกหรือเห็นกันมากี่ครั้งก็แล้วแต่มันก็ประมาณส่วนหนึ่งด้วยการคาดเดา
ครับ
เมื่อเมื่อสนทนากันแล้วก็อีกระดับหนึ่งเฮ้ยพอจะรู้อุปนิสัยประมาณหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าอยู่ร่วมกันไปเนี่ยยาวๆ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 ถ้าอีกบุคคลที่เราคอยดูอยู่ถ้าเขาเสแสร้งเดี๋ยวมันก็จะมีวันพลั้งเผลอ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นวิถีชีวิตของเขา การดำเนินด้วยสติอย่างต่อเนื่องของเขาจริงๆมันจะไม่มีความพลั้งเผลอ
อืม
อารมณ์หลุดอารมณ์อะไรมันก็จะไม่มีไม่ว่าจะเกิดเหตุเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
มันก็ไม่สามารถจะหวั่นไหว
แสดงว่าสมาธิเนี่ย
อืม
ทำให้เราเนี่ยเกิดอุเบกขาได้ได้เยอะนะ
ใช่
การนิ่งอ่าคำว่าอุเบกขาเนี่ยคือหมายถึงว่านิ่งสงบ
อืม
วางวางได้เยอะ
ใช่
กว่าคนปกติ
อืม
อืม
อุเบกอุเบกขาในวิปัสสนาเนี่ยเป็นอุเบกขาที่มีตัวรู้ อืม มันรู้ แต่ถ้าอุเบกขาในฝ่ายของพวกฤาษีชีไพรที่เขาทำทางว่าคือไม่สนใจอะไรเลย
ครับผม
แต่ของ วิปัสสนามันรู้ทุกอย่างแต่ใจมันวางได้
อ่าครับ
แต่ใจมัน มันมันวางได้ สังเกตพวกฤาษีชีไพรเนี่ยพอออกมาจากถ้ำจากป่าเดี๋ยวก็หลุดหมด เพราะมันเสื่อม
ครับ อืม
แต่ถ้าเราเข้าถึงอุเบกขาในฝ่ายของวิปัสสนามันไม่มีความเสื่อม
ครับ
มันจะคงอยู่ถาวรของของมันอย่างนั้น
ครับผม
มีแต่ว่าเราจะพัฒนาเพิ่มให้มัน ขึ้นไปเนี่ยได้มากขึ้นแค่ไหนแค่ไหนเอง